สวัสดีค่ะ พี่น้อง พ้อกันยามมื้อเช้า ลมวีวี มื้อนี้อากาศก็หนาว พ่อใหญ่เจ้าเฮ็ดหยัง
โอ้ย ข้อยก็หยิบหมากคำเลียน กินหมากคำเลียนให้เจ้าอยู่นี่แหละ
เอ้า เจ้าต้อยหมากคำเลียนบ่
เออ
ได้หลายปานใด
นี่แหละ แล้ว โอ้ย เครื่องกะต่าเลยสอ
ใส่
นี่แล้ว
ปาด
งามบ่
โอ้ ได้หลายเติบอยู่ตัวนี้
ยังก็เปิดแค่นี้เอง
โอ้ย ข้อยว่าสิลำ
นี่
ลำให้พี่น้องฟัง
กล่อมต้นคำเลียนติ เอา
อ่ะ บัดนี้ก็มาฟังซะแล้ว แล้วมาบัดนี้แม่เอ๋ยแม่ ฟังเอาเด้อคนเฒ่าชราการท่าน พ่อแม่ไขคุณแก่เปิดป้องม่าน พระคุณท่านให้นั่งฟัง คิดหลายเด้ คิดไปเนาะแต่ครั้งสมัยเก่าโบราณ ไปกินทานนำวัดกะบ่คือข้าวกี้ แล้วคิดเบิ่งติลุงป้าไปศาลาฟังพระเทศน์ มือหนึ่งกำขวดเหล้าฟังพระเจ้าเทศนา ซุมื้อนี้คนของเฮา ความกำลังสิปวงมาญาติแย่งชิงกัน หากินไผกินมันบ่ห่วงกัน โอ้ยพ่อเอ้ยน้อย การกินทานก็ยังน้อยบ่คือหลังตั้งแต่ก่อน ลืมไปฮอดคำสอน องค์สัมมาพุทธเจ้าหันหลังเข้าดอกวัดนาบา แล้วคนเฮาเอ๋ย แม่นสิรวยน้อล้นฟ้าได้หยังแน่บัดยามตาย ละอย่างมงายนำความกินหรือทรัพย์สินนอกรายได้ บัดยามตายเขาเอาให้แต่เพียงหมอนสาดเก่าๆ มีเสียมดวงห่างๆ เขาเอาให้ดอกผู้ตาย มิฉะนั้นหมั่นสร้างน้ำทำบุญ เอาไว้เถิดเด้อน้องอ้าย เป็นข้าวห่อยามดับขันธ์ สิได้ไปนิพพาน คันนอผมโอ้ยไพฟัง อย่าพากันหมกมั่วข้าวโลกีปีปน เกิดเป็นคนควรทำบุญก่อสร้างยามมีร่างย่างที่ดิน ยามชีวิตเฮานี่สิ้นได้หยังแน่บัดยามตาย ละอย่างมงายนำความกินหรือทรัพย์สินนอกรายได้ ตายแล้วไฟเผาไหม้ บ่มีหยังสิมั่นแก่น คนเอ๋ยคน คนเกิดมาในแดน บ่มีหยังสิเที่ยงได้ คันไฟบ่ไหม้ กาแม่นฟัง โอ้ย ไฟบ่ไหม้ กาแม่นฟัง โอ้ย ฟังแล้ว ให้หินตองใส่ห้องห้อง โอ้ยนา โอ้ยน้องเอ้ย ละนาง ธรรมดาแล้วเนาะ อีแม่คนเฮา มีเกิดมีแก่ มีเจ็บมีตาย เกิดมาแล้วก็ต้องเฒ่าซั่นตั๊ว ใหญ่ไปนำซุมื้อ เฒ่าไปนำซุมื้อ เฒ่าแล้วบ่แล้ว หาลางเทื่อก็เทิงไข้เทิงป่วย มิฉะนั้นก็เฮ็ดเอา สร้างน้ำทำบุญเอา เฮาเฮ็ดดีก็ได้ดีแหละ เฮ็ดชั่วก็ได้ชั่วละเนาะ <laughs> อุ้ย จังหนึ่งเพิ่นว่าเด้ ทำดีได้ดีมีที่ไหน เพิ่นว่าเด้ ทำชั่วได้ดีมีถมไป เพิ่นว่า อันผู้เขาเจ้าพะโล้ มันไม่เป็นไปบ่ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ทำดีก็ต้องได้ดี ทำชั่วก็ต้องได้ชั่วเด้อตั๊ว จักมื้อใดวันหนึ่งมันก็ต้องพ้อละแม่ความชั่วความดี ขอขอบบุญขอบคุณก็แล้วกันเด้อ หมั่นสร้างน้ำทำบุญไว้ หมดสุผู้สุคนนั่นล่ะ บ่ว่าผู้น้อยผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าผู้แก่ อย่าสะว่าเจ้าของยังน้อยอยู่ บ่ฟ้าวเฮ็ดบุญบ่ได้ ต้องฟ้าวเฮ็ด คนเฮามันบ่แน่บ่นอนเนาะ จักสิเฒ่ามื้อใด จักสิแก่มื้อใด จักสิไข้สิป่วยมื้อใด จักสิตายยามใด มิฉะนั้นชีวิตคนมันบ่แน่บ่นอน พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณค่ะ